เตรียมเงินสดไว้5 ล้าน
ไอ้เหยียนถูกลักพาตัว
ผู้ชายที่ความจำเสื่อม
วันนี้แกโดนลักพาตัวจำไม่ได้เลยเหรอ
และสมองผมว่างเปล่าเงินค่าไถ่ที่หายไป
ในกระเป๋ามีเงินแค่2.5 ล้าน เป็นฝีมือของแม่นั่นนะจะไม่ได้โกงเงิน
และภรรยาที่หายตัวไป
ฉันจะเอาไปให้หมดไปที่ที่คุณหาฉันไม่เจอ
เหตุการณ์ทั้งสามเป็นเรื่องบังเอิญหรือแผนการที่วางไว้
ใครบ้างไม่เคยโกหกฉันไม่เคยกลัวใครกลัวแต่ความจนต่อต้องขายยืมจำนำก็จะส่งพวกเธอขึ้นเครื่องให้ได้
เป็นโจรปลอม
ๆทำไมกลายเป็นเรียกค่าไถ่ล่ะ
กลายเป็นเจ็บจริงไม่ทราบว่าใช่คุณโจรหรือเปล่าครับฉันจะลองตะโกนดังๆนะ
ช่วยด้วยโง่ชะมัดญาติเลย
อยากจำความได้ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แค่อยากรู้ว่าใครลักพาตัวฉันแล้วก็ทำไมเมียถึงทิ้งฉันไปฉันรู้แล้วว่าใครบงการ
จับขึ้นรถเลย
แล้วเหรอ
从前这里有两个人，各有性格缺口，不懂得关心身边某某。以往。